อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกๆคนทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศเช้าๆเสียงไก่ขันนะครับผม อยู่ที่วังคีรีฟาร์มเกษตรผสมผสานนะครับ อรุณสวัสดิ์วันหยุดด้วยนะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ห้า กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มีเสียงรถหน่อยนะครับช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็ ออกไปทำภารกิจยามเช้านะครับไปไร่ไปนานะครับไปตะลงตลาด สำหรับเช้านี้ผมจะพาทุกท่านมา ชมและอัปเดตนะครับ บ่อน้ำหรือที่เรียกว่าโคกหนองนามินิของผมนี่เองนะครับ ที่ใช้รถไถนา ได้ดันไว้ประมาณสองบ่อนะครับ ก็เป็นบ่อขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากไม่ลึกมากนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเซน นะครับ ซึ่งที่ผมขุดไว้นะครับเพื่อที่จะได้ เลี้ยง ปลาเลี้ยงปูนะครับ หรือเป็นไปได้เอาไว้ปล่อย หอยนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับ แล้วก็เป็นที่กักเก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำในที่นี้ก็คือว่า ผมจะอาจจะใช้น้ำบาดาลนะครับเป็นการเลี้ยงนะครับ บ่อสองบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อที่พักน้ำนะครับปรับสภาพน้ำนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับเพื่อนๆแดดก็กำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ที่มีเห็นมีน้ำนี่ก็คือส่วนหนึ่งเป็นน้ำฝนนะครับ น้ำฝนตกเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตก ค่อนข้างที่จะทุกวันเลยนะครับน้ำก็เต็มบ่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การที่เราเริ่มขุด ในพื้นที่ที่มัน ไม่ได้ใช้สอยประโยชน์อะไรนะครับขุดให้มันมีประโยชน์ สร้างแหล่งน้ำนะครับเอาไว้ เลี้ยงปลา หรือน้ำไว้ใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ขุดด้วยกันสองบ่อนะครับ บ่อฝั่งนี้จะเป็นบ่อที่หนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นบ่อที่สองนะครับระดับต่างกันนะครับข้างบนจะสูงกว่า น้ำก็จะซึมไปบ่อข้างล่างนะครับ ความกว้าง ความยาว ผมไม่ได้ กะเกณฑ์นะครับ กะคือว่าแบ่งครึ่งแค่ตรงนี้เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับผมก็เลยทำเป็นสองบ่อนะครับ หลักๆก็คือทำเป็นทางเดินไว้ คันคูคันข้างก็เอาไว้ปลูก สิ่งปลูกของได้นะครับ เอาไว้ปลูกพวกตะไคร้นะครับหรือ พืชต่างๆที่เราอยากจะปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้เดี๋ยวจะไปล้อมอ่าเดี๋ยวจะไปตลาดกับพ่อนะครับไปหาซื้อผ้าเขียวนะครับมาล้อมรอบสระให้หมดเลยนะครับ แค่เห็นก็มีความสุขแล้วครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปลูก ต้นไม้ปลูก ของลงไปเยอะนะครับเดี๋ยว จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับความเขียวขจี นะ เดี๋ยวปลูกสิ่งปลูกของเข้าไปก็จะน่าดู เนาะแต่ตัวนี้ยังปลูกไม่ได้ครับผมเพราะว่า หนึ่งเลยดินเขายังไม่แน่นนะครับ ดินยังไม่แน่นไม่สามารถปลูกอะไรได้นะครับให้ดินให้มันยุบให้ดินยุบก่อนนะครับ นะ พาทุกท่านมาอัปเดตเช้าๆนะครับบรรยากาศ โอเคครับผมสวัสดีครับ